ในยุคที่ทุกคนถูกเร่งให้แสดงตัวตน ถูกกดดันให้ตอบกลับเร็ว ถูกสอนให้รักษาความสัมพันธ์ด้วยการพยายามไม่หยุดพัก กลับมีความจริงบางอย่างที่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดออกมาตรงๆ ว่าแท้จริงแล้ว มนุษย์ไม่ได้โหยหาความรัก เท่ากับโหยหาการยืนยันว่าตัวเองยังมีค่า และเมื่อการยืนยันนั้นหายไปแม้เพียงเล็กน้อย ใจของเราจะเริ่มสั่นไหวอย่างเงียบงัน คำว่าไม่สนไม่แคร์ในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงความเย็นชา ไม่ใช่การทำร้ายใครด้วยความเฉยเมย แต่คือสภาวะของใจที่ไม่เอาตัวเองไปผูกติดกับการตอบสนองของผู้อื่น เมื่อคนหนึ่งหยุดพยายามจะถูกรัก อีกคนหนึ่งกลับเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงไม่ต้องการเราเหมือนเดิม และคำถามนั้นจะค่อยๆกลายเป็นความคิดถึงโดยไม่รู้ตัว บทความนี้ไม่ได้ถูกเขียนขึ้น เพื่อสอนให้คุณเล่นเกมความรัก ไม่ได้สอนให้คุณทำให้ใครหลงหรือเจ็บปวด แต่ถูกเขียนขึ้นเพื่อพาคุณกลับมามองใจมนุษย์อย่างตรงไปตรงมา ว่าทำไมความเงียบจึงดัง ทำไมการไม่ไล่ตามจึงมีพลัง และทำไมการมีสติในการใช้ชีวิต จึงสำคัญกว่าการพยายามรักษาใครไว้ด้วยความกลัวว่าจะเสียเขาไป ถ้าคุณเคยเหนื่อยกับการพยายาม เคยสับสนว่าทำไมยิ่งให้ยิ่งถูกมองข้าม หรือเคยสงสัยว่าความรักกับสติควรเดินไปด้วยกันอย่างไร บทความนี้จะค่อยๆ พาคุณเข้าไปทำความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนใคร แต่เพื่อไม่หลงลืมตัวเอง ในโลกที่ทุกคนกำลังวิ่งตามบางสิ่ง จนลืมหัวใจของตัวเองไปทีละน้อย
กลไกความคิดของความรัก ทำไมยิ่งไม่สนไม่แคร์ถึงดึงดูด มนุษย์ส่วนใหญ่เชื่อว่า การตามใจและพยายามทุกอย่างเพื่อให้ใครสักคนสนใจและเห็นคุณค่า เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ในความเป็นจริง การพยายามอย่างไม่รู้ขอบเขต กลับทำให้เราเสียศักดิ์ศรีและสูญเสียตัวตน สมองของมนุษย์ถูกออกแบบมาให้สนใจสิ่งที่ไม่แน่นอน และสิ่งที่ยากจะเข้าถึง ยิ่งสิ่งใดหายากหรือไม่สามารถควบคุมได้ สมองจะสร้างความอยาก ความคิดถึง และแรงจูงใจให้ตามหาโดยอัตโนมัติ สิ่งที่เราได้มาอย่างง่ายดายมักถูกละเลย และทำให้เกิดความรู้สึกอิ่มตัวเร็ว แต่สิ่งที่ไม่ได้มาอย่างตรงไปตรงมา หรืออยู่ใกล้มากเกินไป กลับกลายเป็นสิ่งที่มนุษย์จดจำและปรารถนามากที่สุด การไม่สนไม่แคร์จึงไม่ใช่การเย็นชา แต่เป็นกลยุทธ์จิตวิทยาที่เกิดจากความเข้าใจในคุณค่าและความมั่นคงของตัวเอง การรักษาระยะห่างอย่างชาญฉลาด ไม่ได้แปลว่าเราไม่รัก แต่หมายถึงเรามีสติและความเข้าใจในความสัมพันธ์ การไม่ตาม ไม่เร่ง ไม่อธิบายตัวเองซ้ำๆ คือการแสดงออกถึงความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ และจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง เมื่อเราหยุดไล่ตาม คนที่เคยคิดว่าเขาสามารถควบคุมความสนใจของเราได้ จะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง สมองของเขาจะทำงานแทนเรา เขาจะคิดถึงเรา ทบทวนความสัมพันธ์ และเริ่มมองเห็นสิ่งที่เขาเคยมองข้าม ความมั่นคงในตัวเอง คือแม่เหล็กที่ดึงดูดใจโดยไม่ต้องพยายาม การยืนหยัดด้วยความมั่นคงทำให้โลกภายนอกและคนอื่น เริ่มกลับมามองเราเองตามธรรมชาติ การไม่สนไม่แคร์ในทางที่ชาญฉลาด คือการวางตัวเป็นปริศนาให้สมองอีกฝ่ายต้องคิดตาม และเมื่อเราอยู่กับตัวเองอย่างมีสติ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การเล่นเกม แต่เป็นผลลัพธ์ของความเข้าใจธรรมชาติของความสัมพันธ์ และกลไกทางจิตวิทยาของมนุษย์
การรู้จักคุณค่าและขอบเขตของตัวเองทำให้เราไม่ยอมให้ความรักกลายเป็นเครื่องมือควบคุม การตั้งใจรักษาตัวเองและไม่ตามใครจนเกินไป เป็นการสอนอีกฝ่ายโดยไม่ต้องพูดอะไร ทุกการเคลื่อนไหว การเงียบ การถอย การยืนหยัดอย่างมั่นคง ล้วนสร้างผลทางจิตวิทยาที่ทำให้เกิดความคิดถึง ความปรารถนา และแรงดึงดูดทางอารมณ์อย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือการใช้สติในการรักและการมีปฏิสัมพันธ์อย่างแท้จริง และเมื่อเรามองเห็นกลไกเหล่านี้อย่างชัดเจน เราจะไม่ตกอยู่ในกับดักความพยายามที่สูญเปล่า แต่กลับสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า และเต็มไปด้วยแรงดึงดูดตามธรรมชาติอย่างมั่นคง ความเข้าใจในจิตวิทยาความรักทำให้เรารู้ว่า การไม่ตามไม่ได้หมายความว่าเราปล่อยมือ แต่หมายถึงเรามีสติ มีตัวตน และไม่ยอมให้ความรักเป็นเครื่องมือควบคุมใจเรา เมื่อเรารักษาความมั่นคงในใจ และยืนหยัดด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพยายามบังคับใคร ความคิดถึงและความสนใจจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และนี่คือบทเรียนสำคัญที่ทุกคนควรเรียนรู้ เพราะมันสอนให้เราเข้าใจทั้งตัวเอง เข้าใจคนอื่น และเข้าใจกลไกธรรมชาติของความสัมพันธ์อย่างแท้จริง
การรักษาสติและคุณค่าในตัวเอง ความมั่นคงภายในคือแรงดึงดูดที่แท้จริง การอยู่กับตัวเองอย่างมีสติ คือหัวใจของการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า หลายคนเข้าใจผิดว่าความรักเกิดจากการให้หรือการพยายาม แต่ในความเป็นจริง ความรักที่มั่นคงเกิดจากการที่เราไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกดึงไปตามความอยากของผู้อื่น การรักษาคุณค่าและความมั่นคงภายในใจ ไม่ใช่เรื่องของความเย็นชา แต่เป็นการเข้าใจว่าตัวเราเองคือศูนย์กลางของชีวิตและความรู้สึก การยืนหยัดในความเป็นตัวเองโดยไม่ลดคุณค่าตัวเองเพื่อใคร คือสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเริ่มสังเกตและคิดถึงเราโดยธรรมชาติ การไม่ตาม ไม่เร่ง ไม่อธิบายตัวเองซ้ำๆ คือการแสดงออกเชิงจิตวิทยาที่ทรงพลัง เพราะสมองของมนุษย์ตอบสนองต่อความไม่แน่นอนและความลึกลับ สิ่งที่เราทำเพื่อตัวเองกลับกลายเป็นแรงดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม เมื่อเรารู้จักกำหนดขอบเขต และไม่ยอมให้ใครมาผลักดันอารมณ์เราอย่างเกินความจำเป็น อีกฝ่ายจะเริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้ง่ายต่อการเข้าถึง และสมองจะเริ่มสร้างแรงดึงดูด ความคิดถึง และแรงจูงใจให้กลับมาสนใจเราเอง การมีสติในความรักไม่ได้หมายความว่าเราไม่รู้สึกหรือไม่สนใจ แต่หมายถึงเราไม่ปล่อยให้ความรักกลายเป็นเครื่องมือควบคุม หรือทำให้เราหมดคุณค่า ความมั่นคงและความสงบในใจ คือสิ่งที่สะท้อนออกมาผ่านการกระทำ น้ำเสียง การยืนหยัด และการไม่เอาใจใครจนเกินไป ในทางจิตวิทยา การที่เรารู้จักรักษาตัวเอง และไม่ตามใครอย่างไม่จำเป็น สร้างผลลัพธ์สองด้านพร้อมกัน ด้านหนึ่งคือเรายังคงควบคุมชีวิตและอารมณ์ของตัวเองได้เต็มที่ อีกด้านหนึ่งคืออีกฝ่ายเริ่มคิดถึงเราโดยอัตโนมัติ การที่ใครสักคนไม่แน่ใจว่าพวกเขายังมีอำนาจเหนือความรู้สึกของเราอยู่หรือไม่ จะทำให้พวกเขาให้ความสนใจ และมองเราด้วยความอยากเข้าใจมากขึ้น นี่คือกลไกธรรมชาติของสมองมนุษย์ ที่เราใช้สติและความมั่นคงของตัวเองเป็นตัวนำ
การรักษาคุณค่าในตัวเองยังหมายถึงการให้ความสำคัญกับชีวิตของเราเองก่อนความสัมพันธ์อื่น ๆ เมื่อเรามีความสุขและมั่นคงในตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งใคร ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจะมีคุณค่าและแท้จริงกว่าเดิม เราไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องตามใครอย่างเหนื่อยล้า แต่ทุกการกระทำที่ออกมาจากความมั่นคงและสติ จะทำให้อีกฝ่ายเกิดความคิดถึงและความสนใจอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่ทำให้ความรักและความสัมพันธ์ในยุคปัจจุบันยืนยาวและสมดุล เพราะมันไม่ขึ้นอยู่กับความพยายามเพียงฝ่ายเดียว แต่เกิดจากความเข้าใจในตัวเอง และความเข้าใจในกลไกจิตวิทยาของมนุษย์ การฝึกสติและการรักษาคุณค่าในตัวเอง ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ต้องใช้เวลา การสังเกตตัวเอง การเข้าใจความคิดและอารมณ์ของตัวเอง การตั้งขอบเขต และการฝึกนิสัยไม่ตามใครเกินไป จะช่วยให้เราเป็นคนที่มั่นคงและน่าดึงดูด การกระทำที่เกิดจากความมั่นคง ไม่ใช่ความพยายามสร้างภาพหรือการเล่นเกม แต่เป็นความจริงใจที่สะท้อนถึงตัวตนของเรา ความมั่นคงนี้จะทำให้คนอื่นคิดถึงเราเอง โดยไม่ต้องพยายามบังคับ เมื่อเราเข้าใจกลไกเหล่านี้ ความรักและความสัมพันธ์จะเปลี่ยนจากความพยายามที่เหนื่อยล้า กลายเป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง การยืนหยัดด้วยตัวเอง การมีสติ และการรักษาคุณค่า คือกลยุทธ์เชิงจิตวิทยาที่ทำให้เราสามารถอยู่ในความสัมพันธ์อย่างมีคุณค่า และเต็มไปด้วยแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ และนี่คือความชาญฉลาดในชีวิตความรักที่ทุกคนควรเรียนรู้
สาม การสังเกตและอ่านสัญญาณของคนอื่น เข้าใจจิตวิทยาเพื่อสร้างแรงดึงดูด ความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าไม่ได้เกิดจากการตามใจหรือพยายามเกินตัว แต่เกิดจากความเข้าใจในตัวเองและความเข้าใจในธรรมชาติของคนอื่น การสังเกตพฤติกรรม การอ่านสัญญาณ และการเข้าใจความคิดของอีกฝ่าย เป็นทักษะสำคัญในการสร้างแรงดึงดูดโดยไม่ต้องพยายามบังคับ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าความสนใจเกิดจากการให้ความพยายาม แต่ในทางจิตวิทยา ความสนใจและความคิดถึงเกิดจากช่องว่างและความไม่แน่นอน ยิ่งเรารักษาระยะห่างอย่างชาญฉลาด ยิ่งทำให้สมองของอีกฝ่ายทำงาน และสร้างแรงดึงดูดขึ้นเอง การสังเกตอย่างละเอียดว่าใครสักคนสนใจหรือไม่สนใจเรา ผ่านการกระทำน้ำเสียง หรือการแสดงออกทางอารมณ์ จะช่วยให้เราเข้าใจกลไกความสัมพันธ์อย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าใจสัญญาณเหล่านี้ เราสามารถวางตัวอย่างชาญฉลาด โดยไม่ต้องเสียศักดิ์ศรีหรือพลังงาน การไม่ตาม ไม่เร่ง ไม่พยายามบังคับให้อีกฝ่ายสนใจ กลับเป็นสิ่งที่สร้างแรงดึงดูดสูงที่สุด สมองมนุษย์ตอบสนองต่อสิ่งที่ยากต่อการเข้าถึงและไม่สามารถควบคุมได้ และเมื่อเราเลือกใช้สติและความมั่นคงภายใน เราจะกลายเป็นปริศนาที่น่าค้นหาโดยธรรมชาติ การกระทำที่ออกมาจากความมั่นคง ไม่ใช่การเล่นเกม แต่เป็นการสะท้อนตัวตนที่แท้จริง และสร้างแรงดึงดูดที่ยั่งยืน การอ่านสัญญาณของคนอื่นยังช่วยให้เรารู้ว่าควรยืนหยัดหรือถอย การสังเกตเชิงลึกจะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดว่า เมื่อใดควรสร้างระยะห่าง เมื่อใดควรสนใจ และเมื่อใดควรปล่อยวาง การเข้าใจพฤติกรรมของอีกฝ่ายไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเปลี่ยนตัวเอง แต่เป็นการเรียนรู้เพื่อให้เรายืนหยัดในความมั่นคงของตัวเอง โดยไม่เสียคุณค่า ความคิดถึงเกิดขึ้นเองเมื่อเราไม่ตามเกินไป และแรงดึงดูดจะเกิดขึ้นจากความมั่นคงภายใน
นอกจากนี้การสังเกตยังทำให้เราเข้าใจสังคมรอบตัว และพฤติกรรมของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน เราเห็นว่าแรงดึงดูดไม่ได้เกิดจากความพยายามที่เหนื่อยล้า แต่เกิดจากการที่เรารักษาสติ รักษาตัวตน และวางตัวอย่างชาญฉลาด คนที่มั่นคงในใจมักเป็นแม่เหล็กดึงดูดใจผู้อื่น โดยไม่ต้องพยายาม เพราะพฤติกรรม ความคิด และการแสดงออกทั้งหมด สะท้อนถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริง การสังเกตและอ่านสัญญาณของคนอื่น คือเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า และเต็มไปด้วยแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ การฝึกสังเกตและเข้าใจคนอื่นทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของความพยายามที่สูญเปล่า เราจะไม่ไล่ตามใครโดยไม่จำเป็น แต่เราจะสามารถรักษาตัวเอง และสร้างแรงดึงดูดที่แท้จริงได้ โดยการเข้าใจกลไกทางจิตวิทยา การสังเกตนี้ยังเป็นพื้นฐานของการสร้างสติในการใช้ชีวิต ทำให้เรามีความมั่นคงทางอารมณ์ และความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น และเข้าใจกลไกความคิด คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยเกินไป แต่ยังคงมีอิทธิพลและแรงดึงดูดต่อคนรอบข้าง การใช้ชีวิตด้วยสติและความคิดสร้างสรรค์ แรงดึงดูดเกิดจากความมั่นคง การใช้ชีวิตด้วยสติคือการเข้าใจตัวเองและเข้าใจโลกภายนอกอย่างชัดเจน คนที่มีสติไม่ปล่อยให้อารมณ์หรือความอยากของผู้อื่นมาควบคุมความรู้สึกของตนเอง การอยู่กับตัวเองอย่างมั่นคง และไม่ตามใครอย่างเกินความจำเป็น คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้หมายถึงการสร้างผลงานเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการคิดและจัดการชีวิตให้มีความหมาย มีคุณค่า และไม่ถูกผลักดันด้วยแรงกดดันของคนอื่น การเข้าใจความคิดและความรู้สึกของตัวเองทำให้เราเลือกกระทำสิ่งที่ชาญฉลาด ไม่ทำลายตัวเอง และสามารถสร้างแรงดึงดูดต่อคนอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเรามีสติ เราจะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องตามใคร หรือพยายามเอาใจเพื่อเขาสนใจเรา เพราะความมั่นคงภายในใจ และความชัดเจนในตัวตนคือสิ่งที่ดึงดูดใจที่สุด การถอยออกเมื่อจำเป็น การไม่ตอบสนองเกินความจำเป็น หรือการรักษาระยะห่างอย่างชาญฉลาด เป็นการสะท้อนตัวตนที่มั่นคง และเป็นแรงดึงดูดอย่างทรงพลัง สมองของมนุษย์จะสร้างความคิดถึง และแรงปรารถนาโดยอัตโนมัติ เมื่อไม่สามารถคาดเดาเราได้ และนี่คือกลไกธรรมชาติของความสัมพันธ์ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ ความคิดสร้างสรรค์ยังช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดในสังคมยุคปัจจุบัน การรู้จักจัดลำดับความสำคัญของความรักและความสัมพันธ์ทำให้เรามีเวลาและพลังในการสร้างคุณค่าให้ตัวเองและคนรอบข้าง การตั้งขอบเขตและยืนหยัดในความมั่นคง ไม่ใช่การเย็นชา แต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างมีสติ และสร้างแรงดึงดูดอย่างแท้จริง การกระทำทุกอย่างที่ออกมาจากความมั่นคงและความเข้าใจตัวเอง จะสะท้อนออกมาผ่านการแสดงออก น้ำเสียง และการยืนหยัดในความสัมพันธ์ทำให้เกิดแรงดึงดูดและความคิดถึงอย่างธรรมชาติ
เมื่อเราฝึกใช้ชีวิตด้วยสติและความคิดสร้างสรรค์ เราจะไม่ตกอยู่ในกับดักความพยายามที่สูญเปล่า การเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาและแรงดึงดูดทำให้เรารู้ว่าไม่จำเป็นต้องบังคับหรือเร่งรัดใคร แต่การยืนหยัดและรักษาตัวเองให้มั่นคง คือสิ่งที่สร้างแรงดึงดูดที่ยั่งยืน ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยคุณค่า เพราะเกิดจากความเข้าใจในตัวเอง ความเข้าใจในผู้อื่น และความเข้าใจในธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ การมีสติและความคิดสร้างสรรค์ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราอยู่ในความสัมพันธ์อย่างมั่นคง มีคุณค่า และเต็มไปด้วยแรงดึงดูดโดยไม่ต้องเหนื่อยเกินไป การใช้ชีวิตด้วยสติและความคิดสร้างสรรค์ ยังสอนให้เรามองเห็นสังคมรอบตัว การกระทำของเราไม่เพียงส่งผลต่อความรักหรือความสัมพันธ์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงคุณค่าที่เรามอบให้กับตัวเองและผู้อื่น การรักษาตัวเองและยืนหยัดในความมั่นคง คือสิ่งที่ทำให้เราก้าวผ่านแรงกดดันทางสังคมอย่างชาญฉลาด และสร้างแรงดึงดูดที่แท้จริง ที่ไม่ใช่เรื่องของการพยายาม แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจตัวเอง ความมั่นคง และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ
สรุป ความมั่นคงในตัวเองคือกุญแจแห่งแรงดึงดูด เมื่อเรามองย้อนกลับไปในความสัมพันธ์และความรัก จะเห็นได้ชัดว่า ความพยายามมากเกินไปไม่ได้สร้างแรงดึงดูด แต่กลับทำให้เราเหนื่อยล้าและสูญเสียคุณค่า การเข้าใจกลไกจิตวิทยาของมนุษย์ทำให้เราเห็นว่า ความสนใจและความคิดถึงไม่ได้เกิดจากการตามใจหรือพยายาม แต่เกิดจากความมั่นคง ความเข้าใจตัวเอง และความไม่สามารถคาดเดาได้ของเรา
การไม่ตาม ไม่เร่ง ไม่อธิบายตัวเองซ้ำๆ คือการแสดงออกเชิงจิตวิทยาที่ทรงพลัง ซึ่งทำให้สมองของอีกฝ่ายต้องทำงานและสร้างแรงดึงดูดขึ้นเอง การยืนหยัดด้วยความมั่นคงและสติ คือสิ่งที่สะท้อนตัวตนของเราอย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นแรงดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม ความรักที่เกิดจากความมั่นคงไม่ใช่ความเย็นชา แต่เป็นความเข้าใจในตัวเองและการรักษาคุณค่าของชีวิต การฝึกสติ ทำความเข้าใจพฤติกรรมของอีกฝ่าย และรักษาระยะห่างอย่างชาญฉลาด ทำให้เราก้าวข้ามความสัมพันธ์ที่เหนื่อยล้า และสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง การรู้จักตัวเอง รู้จักความคิดและอารมณ์ของตัวเอง และรักษาความมั่นคงภายใน คือสิ่งที่
แรงดึงดูดเกิดจากการที่เรายืนหยัดในตัวเอง ไม่ใช่จากการตามใจใครหรือพยายามบังคับความสนใจ เมื่อเรามีสติและความมั่นคง ภาพลักษณ์และพฤติกรรมทั้งหมดสะท้อนถึงความเป็นตัวเอง ความคิดถึงและแรงดึงดูดจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ การไม่ตามใครเกินไป การรักษาขอบเขต และการยืนหยัดในคุณค่า คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนและเต็มไปด้วยคุณค่า โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเกินไป และอีกฝ่ายเริ่มเห็นคุณค่าและคิดถึงเราโดยไม่ต้องบังคับ การใช้ชีวิตด้วยสติและความคิดสร้างสรรค์ทำให้เราไม่เพียงสร้างแรงดึงดูดในความรัก แต่ยังสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ และการใช้ชีวิตอย่างเต็มคุณค่า เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความพยายามที่สูญเปล่า แต่สามารถรักษาตัวเองและสร้างแรงดึงดูดโดยธรรมชาติได้ การเข้าใจกลไกทางจิตวิทยา การฝึกสติ การรักษาคุณค่าในตัวเอง และการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด คือพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมีคุณค่า ท้ายที่สุด การรักอย่างมีสติและมั่นคง คือการให้คุณค่ากับตัวเองก่อนที่จะให้ใครเห็น การไม่สนไม่แคร์ในเชิงจิตวิทยา ไม่ใช่การเย็นชา แต่เป็นการเข้าใจธรรมชาติของความรักและความสัมพันธ์ การฝึกสติ การรักษาความมั่นคง และการเข้าใจกลไกคิดของมนุษย์ จะทำให้เราเป็นแรงดึงดูดที่แท้จริง ความคิดถึงและความสนใจจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และนี่คือความชาญฉลาดของชีวิต ความรัก และความสัมพันธ์ที่ทุกคนควรเรียนรู้